เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้สวยไหมคะ สวยไหมตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้นะคะเป็นการทดลองนะคะ ปรับปรุงนะคะ วิธีการทำแนวใหม่ๆนะ ซึ่งธัญญาก็พยายามคิดค้นสูตรใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ พี่ๆจะได้แบบว่าตื่นเต้นกับผลงานของธัญญานะ เพราะว่าเห็นเงียบๆแบบนี้นะคะ แอบซุ่มทำหลายสูตรแล้วทดลองหลายๆสูตร แล้วก็เปลี่ยนแนวบ้างเป็นแนวแบบ dark tone บ้างนะคะ ใครชอบแบบนี้นะคะ พิมพ์ชอบมาได้นะคะ สวยๆเลยนะ มาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ แนวแปลกนะคะ เราพยายามที่จะพัฒนาผลงานของเราไปเรื่อยๆนะ เป็นความสุขระหว่างทางที่ธัญญานะคะ ตั้งใจทำแล้วรู้สึกว่าชอบทุกผลงานแล้วตั้งใจมอบให้ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Eco Print 2 นะคะ ว้าว ผืนนี้สวยมากนะคะ งาน Eco Print นะคะ ผืนนี้จะเป็นงานสี dark นิดนึงนะคะ สีแปลก อันนี้ธัญญาก็ทำการทดลองเนาะ ก็จะเป็นโทนสีแนวเข้มนะคะห่มด้วยน้ำต้มสีจากเปลือกตะบูนกับฝางผสมกัน แต่อันนี้เรามีผสมใบไม้ชุบสนิมนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้สนิมมันแกะงานดูพร้อมๆกัน อันนี้ธัญญาก็ทดลองงานใหม่เนาะนะคะทำแบบ แนวใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เรามาดูกันยูคาลิปตัส ว้าว ยูคาลิปตัส ปกติจะให้ส้มนะคะ รอบนี้ยูคาลิปตัสเราชุบสนิมเนาะ ชุบน้ำสนิมก็จะเปลี่ยนสีนะคะ โห ใบกระจง ใบกระจงนะคะ ใบกระจงก็จะเปลี่ยนสี เป็นสีดำเลย รอบนี้ออกแนว dark tone นะคะ คือ รอบนี้เขาจะไม่เปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าเราจะล็อกสีของเขาไว้ ด้วยสูตรพิเศษของเรานะคะ ก็คือจะให้เป็นออกแนวโทนสีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของใบลำไยนะ ใบลำไย นี่ค่ะ ใบที่ใช้ทำในการโทนสี dark ส่วนมากจะเป็นใบที่มีสารเทนนินสูง เทนนินก็คือเป็นพวกที่ขมๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบลำไยนะคะ ใบลำไย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหูกระจง ว้าว หูกระจงคือรสแมนแต่นอีกแล้ว <laughs> สวยมาก ใบหูกระจง คลาสสิกมากเลย อันนี้พยายามเอาทำเป็นผีเสื้อนะ ได้ไหมเนี่ยผีเสื้อ <laughs> โอ้โห ก้านเขาค่อนข้างจะหลุดเบี้ยวไปนิดนึง มองดูผิวเผินก็เป็นผีเสื้อแล้วกันนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ ธัญญาก็ออกแบบไปตามจินตนาการ อันนี้ก็จะเป็น ใบหูกระจงแล้วก็เอาเรียงกันเป็น ดอกไม้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใบกัญชาโอ้ใบกัญชา ก็สีก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะคะใบกัญชาเขาจะให้ฟอร์มใบสวยนะอันนี้ก็จะใส่หูกระจงเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าเน้นโทน dark เพราะหูกระจงนี้เขามีเทนนินสูง นะ เขาก็จะให้สีที่แบบออกคลาสสิกนิดหนึ่งเราก็จะพยายามหาใบไม้ ที่ เนี่ยอันเนี้ยอย่างใบรูปหัวใจหรือว่าใบนานชาเวยเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความขมอยู่ในใบไม้เขาก็จะให้สีก็จะไม่ดำมากเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ นี่คือเราล็อกสีของใบไม้นะคะนี่ไม่ให้เปลี่ยนสีปกติตัวเนี้ยส้มแป๊ดเลยนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นสีคลาสสิกเลยนะคะสำหรับยูคาลิปตัสเนาะเดี๋ยวมาดูงานด้านหลังกันนะคะ ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นผืนนี้ทดลองสูตรใหม่อันนี้ก็เป็นใบยูคาลิปตัสนะนี่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นใบลำไยนะใบลำไย นี่ก็เป็นใบสัก โอ้ใบสักก็ยังสวยแต่อันนี้ก็จะเป็นใบกระท่อมกระท่อมนี่ไม่เปลี่ยนสีเลย <laughs> กระท่อมแต่เวลาแห้งเขาก็จะให้ฟอร์มใบแค่ฟอร์มใบเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบ ปีบนะคะใบปีบโอ้ใบปีบก็โอเคนะใบปีบสวยอยู่นะนี่ น้องปีบของเรา โอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นใบมะปรางขออภัยนะไม่ใช่ใบยูคาเนาะอันนี้ใบมะปรางนี่ใบมะปรางส่วนนี้ใบลำไยส่วนนี้ใบกระท่อม แล้วก็อันนี้จะเป็น ใบกัญชานี่ไงนี่ไงใบมะปรางนี่ใบมะปราง พอดีใบเขาหลุดร่วงไปก็จะจำไม่ได้อันนี้ใบกัญชาก็สวยงามนะคะนี่ ใบกัญชาและก็ตัวนี้ ใบยูคาลิปตัสนั่นเองนะคะนี่ใบยูคาลิปตัสสวยมาก ฟอร์มใบสวยๆเลย ก็ดูเป็นศิลปะดีนะคะสำหรับใบยูคาลิปตัสอันนี้ใบยี่โถ แล้วก็โอ้เพกาสวยอยู่นะคะแล้วก็อันนี้ใบสักก็ทดลองไม่กล้าใส่เยอะกลัวว่าใบเขาจะไม่สวยหรือเปล่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบสะเดาโอ้สะเดาสวยเพราะสะเดาเขาขมมาก มีเทนนินสูง นี่ สวยๆเลยด้านหลังนะคะงานทดลองสูตรแปลกๆโทนสี dark tone ของเรานะคะ